สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ดี Channel สิพาเบิ่งตั๊กแตน ตั๊กแตนงามงาม สีธรรมชาติเนาะเพิ่นเนาะ โอ้ ขอโทษเด้อ ให้ยายถ่ายหน่อยเด้อ มาเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ เพิ่น เบิ่งนี่ ธรรมชาติบ้านนาเนาะ อันนี้เนาะ ธรรมชาติ แต่ว่าเพิ่นมาจับอยู่ต้นบักพร้าวเด้ เพิ่นจับอยู่ต้นบักพร้าว เห็นบ่ ต้นบักพร้าว เออ บักอย่างสีสวยเลย ธรรมชาติ เพิ่นบ่ไปไส มันฮ้อนแฮง เพิ่นไปไสบ่ได้นี่ เห็นบ่ ไปไสบ่ได้ ฮ้อนแฮง โอ้ย อีหล่าเจ้ามาสวยแท้เนาะ สีธรรมชาติ บักอย่างงามเลยเด้นี่ สีเพิ่นธรรมชาติ เพิ่นมาเซาฮ่มอยู่ต้นบักพร้าว แม่ใหญ่ดีนี่ อีหล่าคำแพง โอ้ ไต่แล้ว เอาไต่ ไต่แล้วล่ะ ไต่ ไต่ไป ไต่ไป ไต่ไปเด้อ ไต่ไป ไต่ไป ไต่ไปแล้ว เออ เอาไต่ ไต่ไป ไต่ไป เฮ้ เดี๋ยวเพิ่นย่าง ย่างแล้ว ย่างแล้ว ไป ขึ้นไปอีหล่า ขึ้นไป มันฮ้อนเด้อ ขึ้นไป ขึ้นไป เออ ขึ้นไป เห็นบ่ ธรรมชาติบ้านเฮาหั่น สัตว์ธรรมชาติสวยจัง ให้แม่ถ่ายรูปหน่อยเด้อ อีหล่าเด้อ ธรรมชาติสวยจัง ไปย่างย่างเบิ่งแม่ใหญ่ดีซูนก้นเพิ่นก่อน ซูนก้นเพิ่น ไปบ่ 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 ไปเลย ไปเลย ย่าง ย่างแล้วล่ะ ย่างขึ้นไปเซาฮ่มเด้อ เพิ่นฮู้ ฮู้เด้นี่ มาเล่นนำอยู่เรื่อยนี่ เห็นบ่ ย่างไปแล้วล่ะ ย่างไปมันแดด เออ ย่างไปมันฮ้อน เซาฮ่มเด้อ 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 ไป เออ ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป พู้นไปยอดพร้าวพู้นเด้อ มันจั่งเย็นเด้อ ไปยอดพร้าวมันจั่งเย็นเด้อ ไต่ขึ้นไปอีหล่า ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปมันจั่งเย็นไป ไต่ไปมันจั่งเย็น ขึ้นไปยอดพร้าวเด้อ ขึ้นไปยอดพร้าวเด้ออีหล่าเด้อ เออ อ้าว ไปแล้ว เพิ่นไปแล้ว ขึ้นไปยอดพร้าวแล้ว โอเคเนาะ เพิ่นไปแล้วเนาะ แม่ใหญ่ดีก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ หาเบิ่งอันนี้นำ อันต้นบักพร้าวอีกก่อน หาเบิ่งอันจักจั่นแหม หาเบิ่งจักจั่นในเหง้าบักพร้าวอีกก่อน มีบ่ เพราะว่ามีอยู่เด้นี่ แม่ใหญ่ดีเห็นอยู่ เพิ่นมานี่อยู่นี่ เบิ่งเหง้านี่ก็เด้อ เหง้านี่นี่เป็นตามีอยู่เด้ล่ะ เบิ่งเหง้าบักพร้าว แต่เก่าจับอยู่นี่เด้ล่ะ เป็นต้นบักพร้าวนี่ ต้นอันนี้ก็มี โอ้ นั่น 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 พุ้น ขึ้นเบิ่ง ขึ้นเบิ่ง เออ เห็นอยู่นี่นะตัวนี้ นี่ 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 เห็นแล้ว อีกตัวหนึ่งแล้วนี่ เห็นบ่ นี่ นี่ เห็นตัวหนึ่งแล้วนี่ เห็นบ่ โอ้ย เพิ่นมา อันนี้ก็ลอกคราบอยู่นี่คือกัน นี่ก็ได้ เห็นบ่ ลอกคราบอยู่นี่ เพิ่นมาลอกคราบอยู่นี่ ในต้นมะพร้าวนี่ มันฮ้อน มันแดดหลาย มันโดด ลอกคราบ เพิ่นก็ลอกอันบ่ทันหลายปานใดเนาะ ลอกคราบก็ได้ ก็น้อยๆ โต หม่องหั้นอยู่ในต้นไม้ใหญ่ บัดนี้มาเบิ่งในต้นมะพร้าวบาดนี้ เห็นตั๊กแตนแน่ คราบของอัน คราบของอันจักจั่นแน่หั่นล่ะ เนาะ มีนำนี่เนาะ ธรรมชาติ ให้งามธรรมชาติ เห็นบ่ ธรรมชาติบ้านเรา มันก็งามจั่งซี้ล่ะ ธรรมชาติบ้านเฮา เพราะว่า ของธรรมชาติเกิดขึ้นจากธรรมชาติเนาะ อ้ายน้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งว่า อยู่นี่ในต้นไม้ ต้นไม้นั่นก็ยังจักโต แม่ใหญ่ดีเบิ่งหม่องหนึ่งหั่น จักโตวะ สี่ห้าหกโต มันก็มาหาลอกคราบนำฮ่มนี่แหละ บ่มีน้ำเนาะ บ่มีอัน ฝนบ่ย้อยแหม คันฝนย้อยแล้วสิแม่นอยู่ คันฝนย้อยสิแม่นอยู่ งามธรรมชาติต้นมะพร้าว พู้น เบิ่งสิให้เบิ่งยอดพร้าวเด้อ พู้น ยอดพร้าว มันก็สิหากินนำนี่ล่ะ ต้นมะพร้าวยอดพร้าว พู้นยอดพร้าว ขึ้นนำพู้นบ่มี มีต้นมะพร้าวต้นนี้ มีอันเดียวนี่ มีตัวเดียวนี่ เลาะเบิ่งอยู่บ่มี มีตัวเดียวเท่านี้ ปืนหาเบิ่ง บ่มี มีตัวเดียวนี่ มีตัวเดียวอหลี มีตัวเดียวอหลี ไอ้น้องเอ้ย อันแหละ โอ้ย มีตัวเดียว เห็นตัวเดียวในต้นมะพร้าวนี่ อันนี้เพิ่น คาบอันจักจั่น โอเคเนาะ เอาเท่านี้แหละเนาะ มื้อใหม่สิไปหาไข่จักจั่น บ่มีเห็นไข่มันมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งแม่ใหญ่ดี Channel กดไลค์กดแชร์แม่ใหญ่ดีนี่เด้อ ผู้เฒ่าอยากเล่นอันยูทูบคือเก่าหั่นแหละ โอเคเนาะ สวัสดีค่ะ